น้ำประจำไร่ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรค่ะ
ปีหกสองอะนะคะ
ช่วยหน่อยสินี่ได้แล้วไปแล้วไป เบาๆเด้อเด็ก ไออุ่นตาบด้วย
มาดีเลย
สวัสดีค่ะครับ ลงไปแค่นั้นได้ไหม ครับ แต่จมน้ำให้กระโดดก่อนคุณน้ำแข็งกระโดด
ออก
อย่างนี้ผมได้เล่นก่อนเพื่อน
ทำไมเยี่ยมอย่างนั้นน่ะ ลงดีๆลงดีๆลงดีๆลูกลงดีๆ แต่กี้เจ้าตัวดำไปอยู่โน่นนะ อ้าว มันรอดอะไร
รอดกันร่องน้ำไป
อ๋อ
วิ่งจุดจุดจุดหนูเห็นมันอยู่ตรงนู้นสองตัวหนูตกใจพอสักพักนึงเสียง
อ๋อ
มาที่ตรงนี้
อ๋อ ที่น่าล่ะว่าไปได้ยังไงโอ้โห ใครเปิดพัดลม มีอะไร ใครมา
มีขี้หนีอยู่
คือได้แองกัดแท้ถ้าไม่นั่นน่ะหนูก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้เอารถไปตรงนี้ก็ได้ลูก หืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาฟาร์มค่ะ
มาให้
มาให้อาหารหมูค่ะเราจะไปดูบ่อ ทางโน้นนะคะ ที่น้องนาน่าเคยไปเล่นน้ำค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวจะไปทางนี้ เอารถมาไม่ได้ค่ะเพราะว่าถนน ถนนตรงที่นานะคะเขากำลังทำ ไปดูน้ำฝั่งโน้นค่ะ นี่ก็ชะอม จอดไว้ตรงนั้นก็ได้ค่ะ ถ้าปกติถ้าเอารถมานะคะจะเอารถมาทางนี้ค่ะ รกมากไม่มีใครอยู่ วางไว้ตรงโน้นก็ได้ลูก ตอนนี้หมูเป็นไงแล้วลูก
หมูกำลังกินอาหารค่ะ
อ่าเงียบแล้วนะคะหมูกินอาหารค่ะ เดินมาทางนี้ก็ได้เนี่ย น้องนาน่าบอกรกมากเยอะเลยค่ะไอ้นี่คือ มะเขือพวงค่ะมะเขือพวงจะปลูกเยอะเลยค่ะ ข้างนอกไม่มีหมูแล้วนะคะ ถ้าตอนก่อนๆโน้นจะเห็นที่คลิปน้องนาน่าถ่ายก็จะมีหมูหมูอยู่ข้างนอกด้วยเป็นหมูแม่พันธุ์ตอนนี้ไม่มีแม่หมูแล้วค่ะ เลี้ยงไม่เยอะแล้วเอาไปไว้ข้างในหมดแล้วค่ะ ตรงนี้จะรกๆหน่อยตรงนั้นมันจะเป็น บ่อพักนะคะบ่อเวลาเราล้าง ขี้หมูนะคะล้างไหลลงมา น้องนาน่าไปไปดู สระที่เราเคยถ่ายให้ดูครั้งก่อนนู้นนะคะ สระ ที่เป็นโครงการตรงนี้นะคะจะเป็นขี้หมู ไหลลงมาแต่เราจะมีท่อใหญ่ๆนะคะท่อใหญ่มากเลย สองท่อ ใหญ่ขุดสระเหมือนเป็นสระนี่แหละค่ะแล้วก็เราก็ใส่ท่อลงตรงนี้ปลูก ต้นกล้วยงามๆค่ะ ดกด้วย พอเจ้าของไปทำงานประจำนะคะก็ไม่มีเวลาดูแลนี่ค่ะต้นกล้วยงามๆสูงใหญ่ค่ะ โอ้มีหัวปลีด้วยเนี่ยมีมีปลีด้วยค่ะนี่ไม่ ไม่มีมีดมาสิลูก นี่ค่ะสุดละแต่ไม่มีมีดมา งามเลยค่ะ กล้วยงามๆเลย อันนี้ก็คือน้ำขี้หมูนะคะตรงนี้คือคลองเราก็เราก็ขุดคลองคลองออกไปนะคะระบายนะคะ ที่ตรงนี้เป็นที่ที่ซื้อมาทำ คอกหมูทำฟาร์มหมูค่ะอยู่นอก นอกหมู่บ้านไม่ไกลนะคะไม่ไกลจากสวนสวนอยู่ตรงฝั่งโน้นนะคะ สวนมัน นี่ก็เก็บผักบุ้งไปให้หมู กบเขียดตรงนี้จะเยอะนะคะ อุ้ยตกบ่อขี้หมูเหรอคะ กบเขียดตรงนี้จะเยอะค่ะแต่เราไม่ ไม่กินนะคะให้เขาแพร่ค่ะแพร่ขยายแพร่พันธุ์นะคะ รกหน่อย ไม่รกหน่อยละค่ะรกมากเลยค่ะ ขอบขอบก็จะปลูก ปลูกหญ้าไว้อะนะคะ คุณตาก็จะมาตัดหญ้าไปให้วัวนะคะเนี่ยค่ะ กอใหญ่ใหญ่ค่ะงามด้วยขอบขอบคูคลองนี้นะคะก็จะเป็นหญ้าทั้งหมดเลยค่ะ สระค่ะสระเราจะปลูก มะเขือเยอะเลยค่ะมะเขือพวง เอาป้ายไปไหนล่ะลูก
นี่
ป้ายนอนอยู่เหรอคะ ตรงนี้ไม่ไกลจาก จากสวนใช่ไหมคะลูก ตรงนี้น้ำไม่เยอะค่ะน้ำน้ำไม่เยอะ
ค่ะ ไม่เยอะ
ฮะ
ไม่เยอะเลยค่ะ
ไม่เยอะเลยเหรอ มันยังไม่ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะลูก ตรงนี้น้ำจะงามค่ะน้ำจะงามไม่เหมือนกับ ที่สระตรงโน้นนะคะเดี๋ยวให้ดูสระตรงนี้ที่ขุดไปนะคะขุดเมื่อปีอะไรนะลูก
สระน้ำประจำไร่ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรค่ะ
เราขุดเมื่อปีเท่าไหร่ ดูทับสิลูก
หกสองค่ะ
เราปลูกเมื่อปีหกสองอะนะคะปีหกสอง ดินตรงนี้จะเป็นดินดินทรายนะคะ
จำได้ไหมคะ น้องนาน่าเคยมาเล่นน้ำตรงนี้ค่ะ
มีกี่
มีคลิปหลายคลิปอยู่ค่ะ
อันนี้ขุดน่าจะประมาณหนึ่งหนึ่งไร่นะคะขุดตรงนี้ข้างบนก็จะปลูก นะคะปลูกต้นไม้ปลูกเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
นี่ค่ะ มะเขือพวงค่ะ พี่ชายกับพี่สะใภ้ติดโควิดนะคะ เลยไม่ได้ไปขายค่ะ
จะแก่หมดแล้วค่ะเราก็ไม่ได้กินที่บ้านเรามีไหม
มีค่ะ
ที่บ้านเราก็มีนะคะ ก็เลยไม่ได้เก็บนี่นี่เป็นถนนนะคะทำไมหนูไม่เอารถมาตรงนี้ล่ะลูก
น้ำ
อ๋อมีน้ำน้องนาน่าบอกมีน้ำ เนี่ยค่ะเป็นถนนมาตะกี้ ที่ของเรามาตรงโน้นมาทั้งหมดเลยหนูจะไปเอารถมาเหรอคะ
แล้วหนูคิดว่ามันมีอ้อย
ไม่ค่ะ นะคะ แล้วตรงโน้นก็จะเป็นที่ค่ะที่ของเราที่
เคยปลูกมันญี่ปุ่น
เนี่ยค่ะ
แล้วก็มันสำปะหลังค่ะ
ตะกี้นี้ที่เราทำมันสำปะหลังใช่ไหมคะตรงนี้นะคะถ้ามันฤดูน้ำหลากนะคะน้ำจะเยอะมากเลยอะนะคะ นี่เราขึ้นมาตรงสระเหมือนเดิมแล้วตรงนี้ก็จะปลูกผักนะคะเมื่อก่อน ปลูกผักก็เลี้ยงปลา อันนี้ขอบจะสูงมากเลยนะคะ นี่ก็ถังไว้สำหรับ ใส่น้ำนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะน้ำเข้าน้ำเข้ามาจาก จากคลองค่ะอันนี้คลองไม่มีน้ำนะคะ คลองจะมีน้ำก็คือในช่วงที่ ฝนตกเยอะๆแล้วน้ำหลากนะคะน้ำน้ำจะไหลมาจาก ตรงภูเขาโน้นนะคะที่น้องนาน่าไปดูนะคะนี่ก็จะเป็นคลองนะคะคลองที่ไหลไป ลงในเขื่อนในอะไรนะคะ ถ้าน้ำเต็มคลองน้ำจะไหลเข้ามาค่ะไปในสระของเราค่ะ ตอนเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ทำไม่ได้ขุดสระนะนะคะ จะมีคลิปคลิปหนึ่งที่น้องนาน่ามาหาปลาขอนนะคะมาหาปลา ปลาที่น้ำแห้งอะค่ะปลาตรงนี้จะเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าน้ำจะไหลเข้ามาใช่ไหมคะตอนนั้นที่เรายังไม่ได้กั้นไว้ตรงตรงคลองพอน้ำไหลเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ปลาก็จะเข้ามาด้วยน้ำแห้งน่ะ เราก็จะมาหาปลาตรงนี้นะคะจะเป็น หาปลาขอน มีคลิปอยู่นะคะ เราก็ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ พออยู่พอกินนะนะคะ ปลูกผักเลี้ยงปลา ปลูกต้นกล้วยตามขอบสระ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ นะเลี้ยงเป็ดนะคะ ตามศักยภาพของเราอะนะคะ เวลาที่ฝนตกมากๆอะนะคะ กบเขียดจะเยอะมากเลยค่ะกบจะอยู่ตรงคลองโน้นนะคะ ที่เป็นคลองที่เป็นขี้หมูนะคะล้างขี้หมูที่เรากักขี้หมูไว้อะนะคะ กบจะเยอะมากเลย กบเขียดอึ่งอ่างเนี่ยค่ะ แต่เราไม่จับนะคะตรงนี้ ช่วงนี้ไม่ต้องรดน้ำค่ะเพราะว่าฝนยังตกอยู่นะคะ
นี่คือสระน้ำที่น้องนาน่าเคยมาเล่นนะคะ ผู้ติดตามใหม่ที่อยากดูคลิปนะคะ ย้อนดูได้ค่ะ ประมาณสองปีที่แล้วค่ะ ปีหกสองนั่นเองค่ะ
เราขุดปีหกสองใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ก็คือประโยชน์นะคะประโยชน์ของการขุดสระนะคะ
ค่ะ ตรงนู้นเป็นต้นกล้วยของเรานะคะ ตรงนู้นก็ฟาร์มหมูค่ะ แต่ว่าต้นกล้วยมันสูงแล้วมันบังค่ะ นี่ค่ะ เราทำเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ปลูกหลายอย่างค่ะ เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาค่ะ แล้วก็ไก่แล้วก็เป็ดแล้วก็ห่านค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ แล้วก็ ปลูกผักหลายอย่างเลยค่ะ มีมะนาวด้วยนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟนะคะ